สนับสนุนโดย ขนแปรงมหัศจรรย์ พลังสปริง ต้องซิสเทมมา
อืม
สวัสดีครับ ชิมได้นะครับどうぞ
ชิมได้เหรอคะ
ได้ครับ
อุ้ยเอาเยอะเยอะไปก็ห้ามด้วย
ช้าจังทำอะไรอยู่เนี่ย
ไปชิมของมา
ชิมของมาชิมอะไรเป็นพวกลูกเหม็นหรือเปล่า
เออ ไม่ไอตรงผลิตภัณฑ์แบบบำรุงผมตรงนู้นอะ ในมันซุปเปอร์อะมันก็ทำเขาแบบแบบ
มีให้ชิมฟรีอย่างเงี้ยเหรอ
ควัก เออควักแวกอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแต่เขาว่าออร์แกนิกง่ายกินได้ก็
อ๋อ เหมือนนูเทลล่าอย่างงี้เออ
เออควักแวกมาก
นี่ไงเอาขนมปังไปปาดหน่อย
เหมือนกิน เหมือนกินเนยถั่วอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
นี่นี่อะไรมองอะไรมองอะไรพ่อค้าเหรอ
พ่อค้านี่
เห็นแล้วเหรอ
ใช่เมื่อกี้เขาให้ฉันชิมด้วยอ่ะเขาให้อะไรไม่รู้ข้างในมันเป็นชีสชีสอ่ะ
เหรอ
อร่อยอร่อย
นี่ไงคนชิมเต็มไปหมดเลยอะแต่ไม่มีคนเดินเข้ามาซื้อเลยอะ <laughs> ทำไมคนไทยถึงเป็นอย่างนี้แล้วเขาบอกนะบอกว่าร้านนี้เขาให้พนักงานอะชิมขนมปังทุกคนเขาจะได้รู้แล้วเขาจะได้บรรยายถูกว่าอันนี้รสชาติยังไงอันนี้รสชาติยังไง
หรอ นี่อ่ะครบมาตรฐาน
อืม
เอฟ เอ็น เอ็น
อ่า
พ่อค้าแซ่บแบบนี้ต้องเรียกมาคุยซะหน่อยละนะคะกับพ่อค้าแซ่บที่ร้าน
เชิญ ได้ DONQ ค่ะ
บอกไปด้วยสิว่าเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ชั้นเจ็ดเซ็นทรัลเวิลด์
ตามนี้เลย
เขาเดินเข้าไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะก็เมืองไทย จี เอ็ม เอ็ม Live ที่จัดเทยแฟร์
ที่จะมีอะไรเออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
こんにちはค่ะ
こんにちは
คนนี้ชื่อว่า
こんにちはสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ใช่สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดี
ะ
ฮาชิเมะมาชิเตะป๋อมแปมนิฮงจินโนชิจินกะโฮชิเดะ
ค่ะ ค่ะ
แปลว่า
อยากมีสามีเป็นคนญี่ปุ่น
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อปานะคะ
ไม่ไม่ค่ะชื่อ
ไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ยามาดามิกิโอ
อ่
อ่า
ยามาดา
า
มิกิโอยามาดะครับ
มิกิโอ
อ่าเขา
ชื่อจริง
ชื่อคุณมิกกี้
คุณมิกกี้ที่ร้านเรียกมิกกี้นะคะ
ครับ
มิกกี้
มิกกี
ค่ะมิก
้
อ๋อ
กี้ค่ะ
พวกเราเนี่ยก็เป็นคนชอบทานขนมปังอยู่แล้วเนาะแบบบางครั้งเด็กๆก็จะซื้อก้อนยี่สิบบาทแล้วเคว้งเข้าไปในน้ำเงี้ยแล้วเราก็ต้องแบบไปแย่งกินกับเฮ้ย
เออ ซื้อกินเอาสิขนมปังอ๋อไม่ใช่นะขนมปังกะโหลก
ไม่ใช่ไม่ใช่ขนมปังแบบนั้น แต่
อืม
จริงๆเราเป็นคนชอบทานเบเกอรี่กันอยู่แล้วแต่ว่าที่
อ่า
DONQ เนี่ยเราเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันขนมปังมันค่อนข้างไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหมคะมันมีความแตกต่างยังไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อ่าจะไม่มีนะคะสารกันบูด
เหรอคะ สันอาญาสันแพ่งก็ไม่มี
อ่า <laughs> ประมาณนั้นค่ะ
นะคะฝากถามคุณมิกกี้หน่อยว่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณมิกกี้นี่เป็นเชฟเบเกอรี่เนี่ยมายาวนานกี่ปี
อ่
ค่
แล้ว
าปีเดียวนะครับ
ะ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าไม่เป็นนะครับจริงๆแต่ว่าอ่าผมคุยเรียนเอเบกนะครับ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อนี่เล่น เอแบค
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าตอน
เพิ่งทำมาปี
เพิ่งทำมาปี
ปี
เดียว
เดียว
เดียวค่ะ
อ่าแต่ว่าเรียนอยู่ที่ เอ แบค อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เหรอคะ
เรียนคณะอะไรคะ เรียนเกี่ยวกับอะไรอะ
คอมอาร์ต
Com Art
คอมอาร์ตเหรอ
ใช่ ค่ะ
แล้วทำไมไม่เลือกทำอย่างอื่นทำไมถึงเลือกมาทำเกี่ยวกับแบบธุรกิจเบเกอรี่หรือ่ว่าพวกเอ่อขนมปังอะไร
ใช
どうしたの
อย่างนี้ฮะ
興味がสนใจครับ
อ๋อสนใจ
สนใจ เพิ่งทำมาปีเดียว
อืม
แล้วต้องฝึกนานไหมคะ
มีมีเยอะๆเลย
ค่ะมีฝึกเยอะแยะ
もっともっと
ฝึก
เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
เยอะแยะเลยฝึกนะ
เออ
มีสิ่งที่จะต้องฝึกเยอะแยะเลยค่ะ
เยอะเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เหรอ เช่นต้องต้องเริ่มจากอะไรบ้างอ่ะ How did you start อ่ะ
ตอนนี้คาคาเฟ่からคาเฟ่เบเกอร์パンは作んないカフェカフェนะครับก็ทำเฟรนช์โทส
นี่ ตอนนี้กำลังฝึกนะคะกำลังฝึกเพื่อที่จะ
อ๋อ
ค่ะ
ให้เก่งกว่านี้ เพื่อที่จะให้เป็นกว่านี้นะคะ
อ๋อ ก็คือต้องต้องเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
ถ้างั้นเรามีคำถามเกี่ยวกับเบเกอรี่เบื้องต้นมาถามดีกว่า
ค่ะ เออ
What's the difference between the flour
อ่า
เอ่อ the พัดโบ the บัวแดง and the ว่าว
あどうここ
わかんない、私も。
I don't know only know the เท้าใหญ่ม่อม
อ่า
ตอนนี้คุณมิกกี้ทำหน้าที่อะไรในร้านบ้าง
น่ารักจังเลย เออ
ตอนนี้เขาเป็น manager ของคาเฟ่อยู่นะคะ
อ๋อ แล้วคาเฟ่นี่จัดนักร้องกี่วันตลกกี่วันคะ
อืม สังเกตนะคะว่าที่คาเฟ่นี้ผู้ชายจะเยอะ ผู้หญิงจะน้อย ก็เลยเรียกว่าสาวน้อยคาเฟ่นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าคนไทยเวลามาซื้อหรือเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เห็นยืนอยู่หน้าร้านมักจะแบบตัดขนมปังให้ชิม
ค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะใช่ค่ะ testing นะคะ
เอ่อมีมาคุยกับคุณมิกกี้บ้างไหม
เยอะเลยค่ะ
เหรอคะ
เอ่อ
ค่ะ
เหรอคะ
รู้สึกรู้สึกยังไงเวลามีลูกค้ามาคุยกับ เรา
How do you feel when the customer come and you know
มิกกี้ลู
มีความสุข
มิกกี้ เออมีความสุข
talk to you
อืม
ตื่นเต้น ไหม
more than bread
ตื่นเต้นมาก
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 ค่ะ
แล้วก็จะมีของฟงของฝากมาฝากน้องเขาด้วย
เหรอ
ฮะ
ไม่
You got souvenir from the customer ด้วยเหรอ
แต่ว่า
แล้วมีอะไรเขาเอาอะไรมาฝากบ้างคะ
นิดนึง เออ
เป็นแบบเออเศษเล็บเศษผมหรือว่าเป็น
ลิ้นจี่นะคะลิ้นจี่
เอาลิ้นจี่เอาลิ้นจี่มาให้
เรื่อง
อืมอร่อย
เหรอ
อ่าเป็นลิ้นจี่ที่ห่อของเขาด้วย เพราะว่าเพราะว่าแม่เขาซื้อมาฝาก
เออ เอออืมอืมอืม
มิกกี้ว่ากันไหน
ไม่ลิ้นจี่ที่ห่อของเขาเพราะว่าแม่เขาซื้อมาฝากแล้วมันเหลือเขาเลยแบ่งมาให้คุณมิกกี้กิน
เรารู้เรื่องราวส่วนตัว
ค่ะ
นะไปประมาณหนึ่งส่วนมากไม่ใช่เป็นเรื่องจำเป็นด้วยถามเรื่องอาหารขนมปังที่มากดีกว่านี่มีอะไรอยากจะให้เราชิมบ้าง
อืม อ่าอ่าอ่าเออ
ขนมปังข้าวโพด
ขนมปังข้าวข้าวโพด
อ๋อข้าวโพ
อ๋อ
ด
อัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้อร่อยแล้วก็ number one คัสตาร์ดขนมปังคัสตาร์ด
ไส้ครีม
เน
ขนมปัง
ไส้ครีม
าะ มีให้ชิมไหมคะ
มีให้
味見ある今。
มีค่ะ
อ๋อน่ารักจังเลย
จะมี
อ่ะระหว่างรออุปกรณ์
ค่ะ
ถามคุณมิกิดีกว่าว่าแล้วถามเกี่ยวกับที่ประเทศญี่ปุ่นดีกว่า
ค่ะ
ชอบเซเลอร์อัศวินเซเลอร์คนไหนมากที่สุด
คือ
What color is Sailor Mercury?
ฮีโร่
テレビでよく出るじゃん。
うん。
ロボが好きのヒーロー。
อากานากินาโกเตโกโกเต
ขอบคุณค่ะ
เซรามูน
เซเลอร์
เออเราร้องเพลงให้เขาทายดีกว่า
เออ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 
อืม
เออ
We will sing นะ
อ่ะจริงเหรอ
and you say and, and you tell us which
อืม
ชาลาเฮชาลา
ดราก้อนบอล
พาเป็นที่
ドラゴンボール。
ดราก้อนบอล
แล้วก็
อุ้ยเก่งอ่ะ
ก็การ์ตูนประเทศเขาทำไมเขาจะไม่รู้วะ
เออ เปลี่ยนละกันจ้ามาจ้าทิ้งจ้ามาจ้าทิ้งจ้า
わかんない。
ประกัน
อะไรกัน เธอเพิ่งไปไม่ใช่เหรอ และย้อนมาได้ไง
คำถามสำคัญแล้วกัน
กะ
มีแฟนยัง
มีครับ
อารมณ์เสีย
เก็บขนมปังเลยค่ะ
พูดเล่นนะครับพูดเล่น
อ๋อพูดเล
อ๋อพูดเลย่อ่าโอเคขนมปังอร่อยจัง
นนะ <laughs> ชวนคุณผู้ชมมากินขนมปังที่ร้าน DONQ หน่อย
ชื่อมิกกี้นะครับตอนนี้ มีแนะนำขนมปัง เขาก็เยอะๆนะครับก็มาดีกันได้ครับที่เซ็นเตอร์เวิลด์ชั้นเจ็ดนะครับแถวท็อปส์มาร์เก็ตนะครับขอบคุณครับ
อ่า
เอ โอ้โอ้ฟัน
เสียวฟัน
โอ้ฟันหัก
ฟันหัก
สอง
มีปัญหาเรื่องฟัน
ทำไม อืม
โอ้โหไม่ยอมใช้แปรงสีฟันดีๆแบบนี้เราเลยมี gift set นะคะจากแปรงสีฟันซิสเตม a มามอบให้นะคะ as souvenir for you ค่
นี่ เย
ขอบคุณ
ะ
่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแปรงสีฟันซิสเตม a นะคะขนแปรงพลังสปริงดีดเด้งไม่เหมือนใครซอกซอนสะอาดลึกถึงร่องเหงือกค่ะ